พิเศษสุดๆครับ ซื้อโช้คแกน 20 มิล 4 ต้นพร้อมติดตั้งราคาเริ่มต้นที่ 4,999 บาท เท่านั้นเองครับ กับแคมเปญตะวันออกท้าให้หนึบของตาต้าโช้คอัพครับ และที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ต้องที่ร้านอ็อดการยางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าแคมเปญนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับ โอเคครับพี่ก็อยากจะถามพี่หน่อยครับว่าร้านพี่อยู่ตรงไหน แล้วก็ร้านพี่ทำอะไรบ้าง
ร้านผมร้านอ็อดการยางอยู่สามแยกม้วนแจบ้านบึง
ครับ
ชลบุรีครับ
ครับผมร้านพี่ทำอะไรบ้างครับพี่
เปลี่ยนแม็กตั้งศูนย์ช่วงล่าง
ถือว่าครบวงจรสำหรับยางสำหรับแม็กเลย ถ้าพี่ท่านไหนเปลี่ยนแม็กเป็นยางมาร้านพี่เขาได้เนาะ ส่วนสุดท้ายครับ ก็อยากจะให้พี่เล่าความรู้สึกของลูกค้าที่เคยมาติดตั้งโช้คแกน 20 มิลตัวเนี้ย
จะหนึบจะนุ่มกว่าโช้คเดิม แล้วก็ราคาประหยัดราคาถูก ตอนนี้จัดโปรอยู่ครับเดือนสิงหาเดือนหนึ่ง
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับพี่ เพราะว่าจะหมดในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นมาร้านพี่อ็อดการยางได้เลยนะครับผม